นี่มาเจอกับเราอีกแล้ว วันนี้จะทำขาหมูครับ เดี๋ยวอันดับแรก น้ำตาลปี๊บครับ ทำคาราเมล เคลือบหนังหมูก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะ melt melt น้ำตาลปี๊บนะฮะ ให้เป็นคาราเมลก่อน ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อย โอเค มาดูกันครับ เริ่มละลายนะฮะ เริ่มเริ่มเป็นคาราเมลแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่ขาหมีลงไปครับ โอเค หมูเริ่มเคลือบน้ำตาลได้ที่เลยฮะ นี่ ใส่เบอร์ดี้ครับ สูตรเดาของเชฟครับ
หั่นซอย เดี๋ยวจะไป
อ่าผงพะโล้นิดหน่อยครับ เครื่องพะโล้ลงไปครับ ซีอิ๊วดำ โอเค เราใส่น้ำซุปครับ เราใส่น้ำลงไปครับ ปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาว รสดีนะครับ รสดีเกลือ พริกไทยป่นลงไปครับ เกากี้ครับ เห็ดหอมครับ โอเค ตุ๋นประมาณ สองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงครับ ใส่มัดนัวของเราฮะ แล้วก็ รากผักชีกระเทียมครับ โอเค
เอาลงไป
คือตัวนี้นิ่มแล้ว นิดหน่อย